คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นกล้ามเนื้อแผ่นหลังนะครับ กล้ามเนื้อแผ่นหลังให้หนาเป็นยังไงก็มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยหลังก็จะหนาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นหลังปีศาจนะครับ เพื่อนๆทุกคน หลังปีศาจแล้วก็เราก็จะมาเล่นก้อนหินประมาณ น่าจะประมาณสามสิบกว่าโลอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอากล้องลงแป๊บนึง เห็นชัดหรือเปล่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ปึ๊บหันมา ประมาณสามสิบกว่าโลได้นะครับ หนักมากยกประมาณสิบสองครั้งนะครับ ฟอร์มให้ดีนะครับ สิบห้าครั้งนะครับผม เออสิบห้าครั้งนะครับ แล้ว มันก็จะได้ ได้อะไร มุมกล้องนิดนึง มันก็จะได้หลังประมาณนี้เลยเพื่อนๆทุกคน อ๋อ หนักมากนะครับผม ผมเล่นมาแปดเซตแล้วนะครับผม สุดยอดนะครับ